ยิ้มได้ มื้อนี้ต่อไป ย้านน้ำตาออก บัดนี้คนเขาแล่นมาบอก ฮอดยามไปต้อนฮับเขย เขยมาใกล้แล้ว เสียงแซวๆ คนหาวคนซื่น ส่วนเฮาเป็นคนขมขื่น ยืนอยู่ข้างเตาไฟ เสียงดังวอนวอน ตู้สีอัปสรเปิดเพลงขึ้นแล้ว เพลงแห่เขยดังมาแซวแซว ว่าแม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสมกันแต่นอสู่ เสียงคนเว้าดังมาใส่หู บ่อยากจะฟัง แต่มันได้ยิน ตู้ดังยามใด บาดหัวใจน้องจนสิขาด ยามฟังเสียงโฆษกประกาศ เอิ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดงาน ฟังเสียงคนฮ้อง กองตบมือดังก้องสนั่น แขกผิดหวังคือเฮาขาสั่น ยืนตบแมงวัน บ่มีฮอดหม่องนั่ง เสียงดังอ่อนวอน ตู้สีอัปสรเปิดเพลงขึ้นแล้ว เพลงแห่เขยดังมาแซวแซว ว่าแม่เฒ่าแก้วช่วยเปิดประตู เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาสมกันแต่นอสู่ เสียงคนเว้าดังมาใส่หู บ่อยากจะฟัง แต่มันได้ยิน ตู้ดังยามใด บาดหัวใจน้องจนสิขาด ยามฟังเสียงโฆษกประกาศ เอิ้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดงาน ฟังเสียงคนฮ้อง กองตบมือดังก้องสนั่น แขกผิดหวังคือเฮาขาสั่น ยืนตบแมงวัน บ่มีฮอดหม่องนั่ง ยาวไปพี่น้อง ยาวไป กระถินน้ำเต็มกันแล้วกันพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ลาตาในเมืองไทย แดนดินถิ่นสะตอฟักใหญ่ หัวใจยังห่วงอาบ้านเฮา ลมวอยวอย ใจล่องลอยว้าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด้ คิดเด้คิดฮอดผู้บ่าว จากกันนานงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮา ไปนั่งเบิ่งบุญช่วงเฮือมองเก่า มองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจสุดห่วงหาบอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมมากะทิน ถึงกินสะตอฟักยาว ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอางา สั่งให้รอบ่พอเท่าใด สิโวยวายหยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วบ่าว ปีสิมาจังพอกันน้องเฮา น้องสิสาวเครื่องถิ่นกระเทียน คำอายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจสุดห่วงหาบอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมมากะทิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนเว้าเอางาม สั่งให้รอคงบ่ทันถาม สิโวยวายหยังเด้ผู้บ่าว อดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้นัดกันแล้วป่า ปีสิมาจั่งพ้อกันน้อเฮา น้องสิเต้าคืนถิ่นกฐิน เจ้า ขอขอบใจเด้อ จักหน่อยเด้อ จักหน่อย เจ้า จบไปสองผลงานเพลงเนาะ กฐินลืมถิ่น เสียงตู้บาดใจพี่น้อง ก่อนอื่นทางผู้ข้าเองจินตรามหาราช ขอกราบสุขสวัสดีพ่ออีแม่ บ้านธาตุโพนเบิดสุผู้สุคน หรือว่าบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงเนาะ ทางผู้ข้าเองก็ดีมุกดีใจหลายที่ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวอีพ่ออีแม่ทางนี้เนาะ ปกติก็ได้ผ่าน บัดใดก็ผ่าน บัดนี้มาจักทีหนึ่งแน่ โอ้ย สมคำล่ำลือเนาะอีพ่ออีแม่ แถวบ้านเพิ่นกะซากะลือทางนี้ โอ้ย พระธาตุโพนนี่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ เพิ่นว่า ทางผู้ข้าได้มา โอ้ย ดีอกดีใจหลายเนาะ เอ้า บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง พบพ้อกับผู้ข้าก่อนในเรื่องนำเรื่องต่อก่อนเนาะ โอ้ย ว่าผิดบ่ถืกอยู่ เอ้า ก่อนอื่นทางผู้ข้าเองขอกราบสุขสวัสดี บ๊ายบายพี่น้อง